วันนี้ก็
ไปอะไรนะพาสาวๆมาเที่ยว
เด็กๆเรียนจบแล้วนะคะ ครูก็พาสาวๆนะคะ
จากอยู่ในป่า
ออกมาเที่ยวด้วยเนาะเรามาเที่ยวด้วยก็คือเอ่อ เลี้ยงส่งท้ายกันด้วยนะคะ
สวยโอ้ย
น้องจิ๊บเนี่ยค่ะสาวสวยๆเนี่ยค่ะ น้องจิ๊บเนี่ยก็เรียนจบแล้วนะคะ น้องจิ๊บเขาก็คือจะกลับ กลับชุมพรนะคะ เขาก็จะไปเปิดร้านที่ชุมพรเนาะ ก็ ที่ เทอร์มินอลนะคะ ก็คือมีงาน เอแฟร์เนาะก็คือมีงานอาหารนะคะ ของพี่เอเขาจัดเนาะ อาหารอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะนะคะ ก็เลย ปกติแต่ละรุ่นนะเขาก็จะได้ไปกินหมูกระทะกันเนาะแต่รุ่นนี้ก็อยู่กันไม่ครบนะคะ ก็เลยงั้นก็งั้นเราไปกินกันตอนเที่ยงแล้วกันนะคะ ก็เลยชวนสาวๆกันไป กินกันตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ หลังจากที่เรา
สวัสดีค่ะ
เฉลิมฉลองกันเรียบร้อยนะคะ <laughs> จริงๆก็กินแค่อะไรนะยำ กินยำ กินยำเส้นเล็กแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีพวกกุ้งจ้อไก่อะไรนะกุ้งจ้อแล้วก็ ปูจ้อเนาะ ก็ อิ่มกันแล้วนะคะ ของของของกินเยอะมากค่ะ งานถึงวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะงานของกินเยอะมากนะคะใครอยู่แถวพัทยาก็ ไปลองนะคะอร่อยนะคะ หมูกรอบเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ยำเส้นเล็ก
วันนี้เรามาปาร์ตี้กันที่ห้างนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ ฉลองกันนะแค่นี้แหละค่ะ
หลบกันนะคะ
แค่นี้ก็คืออิ่มกันมากแล้วนะคะ
วันนี้เรามาปาร์ตี้กันเรามาเลี้ยงฉลองกันที่ห้างนะคะ
พอเราฉลองกันเสร็จแล้วเนาะ ก็เราก็เดินไปที่ร้านนะคะ ไปที่ร้านลานามัสซาจนะคะ รุ่นนี้เด็กๆทำงานกันแค่สามคนนะคะ ก็คือประมาณแบบผู้จัดการเขาก็เฮ้ย ทำไมรุ่นนี้ทำงานน้อยมาก เพราะปกติครูรับนักเรียนรับรุ่นละแค่แปดคนใช่ไหมคะแล้วรุ่นเนี้ยคือมาจากเมืองนอกก็หลายคน
สวัสดีค่ะว่างกี่ที่คะเนี่ยว่างกี่ที่คะ
นะคะอันนี้ศิษย์เก่าเราค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสาวสวยอยู่นี่เหรอ
มาจากเมืองนอกหลายคนแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ศิษย์เก่าเรานะคะ
ติดคิวอยู่นี่เหรอ
ก็เลยทำงานกันแค่สามคนค่ะเนี่ย งานเยอะมากเลยนะใครกำลังมองหา อาชีพใหม่นะคะลองเปิดใจกับอาชีพนี้นะคะ งานเยอะจริงๆนะคะเนี่ยเราอายุเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบหกสิบนะคะก็ยังยังเขาก็ยังรับอยู่นะคะ ใครสนใจอาชีพนี้ก็ลองทักทายมาจองคอร์สเรียนนะคะ ของครูก็ตอนนี้นะคะมีคอร์สเรียนเดือนตุลาเลยนะคะ เนี่ยค่ะจบแล้วก็จะมีงานรองรับแบบนี้